ในเรื่องของการตัดต่อภาพนะครับ การตัดต่อภาพให้ออกมาดูสมจริงเนี่ยเราจะต้องพิจารณาในเรื่องของแสงแล้วก็เงาของภาพที่เรานำมาใช้ตัดต่อร่วมกันนะครับ โดยที่แสงกับเงาของภาพเนี่ยควรจะมาในทิศทางเดียวกันนะครับ เวลาที่เรานำภาพไปวางซ้อนกันแล้วเนี่ยจึงจะทำให้ภาพนั้นเนี่ยออกมา มีความสมบูรณ์แล้วก็มีความสมจริงมากขึ้นนะครับ ซึ่งใน Workshop นี้เนี่ยนะครับเราจะมาตัดต่อภาพกัน โดยที่เราจะมีภาพเป็น แก้วกาแฟนะครับที่วางไว้บนกระดาษสีขาวนะครับ กับภาพนะครับที่เป็นพื้นไม้แบบนี้นะครับ ก็ให้เปิดภาพขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Workshop 08-1 นะครับ กับภาพ Workshop 08-2 นะครับ หลังจากที่เปิดภาพมาเรียบร้อยนะครับ ให้เรา Copy ภาพถ้วยกาแฟอันนี้ครับทั้งภาพเลยนะครับ ไปวางไว้บนภาพที่เป็นพื้นไม้นะครับ กดปุ่ม Ctrl A ครับเพื่อเลือกภาพทั้งหมด แล้วก็ Ctrl C ครับ เปิดภาพพื้นไม้ของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็กดปุ่ม Ctrl V เพื่อวางภาพลงไป หลังจากนั้นนะครับเราจะมาพิจารณาจากภาพพื้นไม้กันก่อนนะครับ จากภาพนี้จะเห็นว่า แสงสว่างเนี่ยนะครับส่องมาจากด้านบนนะครับ จะเห็นว่าพื้นไม้ด้านบนเนี่ยสว่าง แล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีสีที่ค่อนข้างเข้มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหมุนภาพนะครับ โดยให้ส่วนที่สว่างของแก้วกาแฟเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนที่เป็นเงานะครับ บริเวณนี้เนี่ยจะต้องอยู่ทางด้านล่างของภาพ เพราะฉะนั้นนะครับให้กดปุ่ม Ctrl T ครับ เสร็จแล้วก็หมุนภาพ เมื่อหมุนภาพเรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะลดขนาดของ ภาพแก้วกาแฟนี้ให้เล็กลงนะครับ ให้กดปุ่มชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็แดกเมาส์ปรับขนาดให้เล็กลงนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่ม Enter หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการไดคัตภาพ แก้วกาแฟอันนี้ออกนะครับ โดยที่เราจะซ่อนฉากหลังสีขาวออกไป ซึ่งวิธีการก็คือเราจะใช้เครื่องมือ Pen Tool ครับ สร้างเส้นผ่าน คลุมนะครับ แก้วกาแฟขึ้นมาก่อน ก็เลือกเครื่องมือ Pen Tool ครับ บน Option Bar ให้เลือก Option Path หลังจากนั้นนะครับ คลิก นะครับ แล้วก็ drag mouse นิดนึงนะครับ เพื่อสร้าง Direction Point ขึ้นมา คลิกที่จุดต่อไปครับ แล้วก็ drag mouse นะครับ โดยที่เส้นผ่านนะครับ จะต้องสัมผัสกับขอบของ จานรองแก้วกาแฟให้มากที่สุดนะครับ ค่อยๆ คลิกไปทีละจุดนะครับ หลังจากที่เราได้เส้น path คลุมแก้วกาแฟขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เราก็แปลงเส้น path นี้ให้เป็น selection โดยการคลิกขวา แล้วเลือกคำสั่ง make selection เราอาจจะกำหนดค่า feather radius นะครับประมาณ 0.2 นะครับเพื่อให้ขอบของ selection เนี่ยนะครับมีความฟุ้งเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเค เราจะสร้าง layer mask ขึ้นมาครับ โดยการคลิกปุ่ม add layer mask หลังจากที่เราสร้าง layer mask เรียบร้อยเนี่ย แล้วเราซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เราก็จะพบว่านะครับเส้นขอบของ แก้วกาแฟเนี่ยมันจะค่อนข้างคมนะครับสำหรับบริเวณไหนที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้จัดการแก้ไขครับ อย่างเช่นบริเวณนี้นะครับ จะเห็นว่ามีรอยหยักเกิดขึ้นนะครับ ผมจะใช้เครื่องมือ Pen Tool สร้างเส้น path ขึ้นมาใหม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ make selection นะครับ เราก็เทสีขาวลงไปนะครับ เราจะเห็นว่านะครับบริเวณเส้นขอบนะครับค่อนข้างคม ให้เราเลือกที่ layer mask นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกที่เครื่องมือ blur tool นะครับ แล้ว drag mouse นะครับไปที่บริเวณขอบ เพื่อปรับให้ขอบของ layer mask เนี่ยมีความ เบลอเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจะช่วยให้ ภาพนะครับมัน ดูไม่ตัดจนเกินไป แล้วก็ดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ค่อยๆ drag mouse นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถจัดการกับขอบของจานรองแก้วกาแฟนะครับ ให้มีความฟุ้งเล็กน้อยนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ให้กดปุ่ม Ctrl J ครับ เพื่อสร้างสำเนา layer นี้ขึ้นมาใหม่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเลือกทำงานกับ layer ข้างล่างนะครับ ใน layer นี้นะครับ เราจะจัดการ ตกแต่งนะครับ โดยที่เราจะใช้เงาของภาพเดิมครับ ให้ปรากฏขึ้นมา ซึ่งจะช่วยให้แสงเงาของภาพเนี่ยนะครับ มันดูมีความสมจริงมากขึ้นนะครับ แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยเราได้สร้าง layer mask เอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยังไม่เห็นขอบเขต เงาของภาพต้นฉบับนะครับ ให้กดปุ่ม Shift นะครับ แล้วคลิกที่ Layer Mask เพื่อซ่อน Mask ออกไปก่อน เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นผลลัพธ์ก็คือเป็นภาพต้นฉบับ ให้ใช้เครื่องมือ Lasso Tool นะครับ อาจจะมีการกำหนดค่า Feather ไว้สักประมาณ 5 พิกเซลนะครับ แล้วก็ drag mouse บริเวณที่เป็นเงาของภาพ แต่ให้กว้างๆไว้ก่อนก็ได้นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกที่ Layer Mask 1 ครั้ง แล้วเทสีขาวลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เปลี่ยน Blend Mode เป็น Multiply นะครับ แล้วให้คลิกแสดงภาพ layer ที่เรา die cut ไว้ข้างบนนะครับ เราจะได้ภาพถ้วยกาแฟ แล้วก็มีเงาอยู่ด้านล่าง แต่จะเห็นว่าเงาเนี่ยค่อนข้างเข้มนะครับ เข้มจนเกินไป ให้คลิกที่ Layer Mask ของ layer ที่เราสร้างเป็นเงานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกเครื่องมือ Brush Tool ใช้ foreground เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ลดค่า opacity ลงนะครับ ให้เหลือประมาณสัก 20% หลังจากนั้นนะครับ ให้ระบายสีดำนะครับ เพื่อเกลี่ยขอบของเงาเนี่ยให้จางลง ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะขยายขอบเขตของเงานะครับ ให้กว้างขึ้นอีกสักเล็กน้อยนะครับ ก็เปลี่ยนสีโฟกัสเป็นสีขาวครับ แล้วก็อาจจะทดลองระบายนะครับ สีขาวเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อให้เงาเนี่ยมีความฟุ้งแล้วก็แผ่ขยายออกไป ให้มากขึ้นกว่าเดิม เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ภาพแก้วกาแฟนะครับ ที่วางไว้บนพื้นไม้นะครับ โดยที่จะมีแสงเงาที่ถูกต้องนะครับ ทำให้ภาพผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ ค่อนข้างสมจริงมากทีเดียวนะครับ